สนับสนุนโดย เอปอน สนับสนุนโดย Miura Discover Perfection Menstory นะฮะสนับสนุนโดย Miura และ เอปอน นะฮะแล้ววันนี้ฮะอยู่กันที่ Art of Golf ครับผมวันนี้เนี่ย product ที่ผมจะนำมารีวิวฮะก็เป็น product เกี่ยวกับก้านเหล็กฮะ ก้านเหล็กที่เราจะนำมารีวิววันนี้นะฮะก็คือเป็นก้านเหล็กสัญชาติญี่ปุ่นนะฮะแบรนด์นี้ครับ Design Tuning ฮะซึ่งปีนี้เนี่ยเขาได้ออก Product Product ใหม่มา Product หนึ่งฮะซึ่งเป็น Product ที่เรียกได้ว่าเหมาะกับนักกอล์ฟที่เป็น amateur ที่ฝีมือดีนะฮะแล้วก็เป็น amateur ที่ต้องการอะไรที่แตกต่างแล้วกัน ต้องเท้าความให้ท่านผู้ชมฟังอย่างนี้ก่อนว่า Design Tuning เนี่ยนะฮะเป็นบริษัทบริษัทที่ญี่ปุ่นนะฮะก็จริงๆเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปกินข้าวนะฮะแล้วก็ได้ไปเรียกว่าเรียกว่าไปประชุมกับเขาหลายรอบกับเจ้าของนะฮะซึ่งเจ้าของเขาเนี่ยชื่อมิสเตอร์คามิคุชิเนี่ยคามิคุชิเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นที่เรียกว่าเป็น artist อย่างตัวจริงนะฮะความจริงเนี่ยเมื่อก่อนก่อนที่เขาจะมาทำบริษัท Design Tuning เนี่ยเขาเป็นเรียกว่าเป็น photographer มาก่อนคือเป็นช่างถ่ายรูปมาก่อนนะฮะเขาเนี่ยอยู่เบื้องหลังในการถ่าย ad โฆษณาหลายๆ ad ของที่เป็นเกี่ยวกับกอล์ฟนะฮะซึ่งเขาเนี่ยมี passion ในการถ่ายรูปนะฮะและชอบในการที่เรียกว่างานศิลปะเขาเลยเรียกว่ารังสรรค์หรือ ก่อตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Design Tuning นะฮะ Design Tuning เนี่ย product หลักๆของเขานะตอนแรกเนี่ยก็คือนำก้าน Dynamic Go นะครับผม เอ็น เอส Pro นะครับผมมา modify นะฮะมาคัดเกรดและที่สำคัญครับมามาเพิ่มลวดลายให้ไปในก้านก้านที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยฮะก็คือจริงๆเนี่ยหลายๆท่านบอกเฮ้ยอันนี้มันกาไฟหรือเปล่าเพราะปกติเนี่ยก้านเหล็กที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นก้านเหล็กถูกไหมฮะก็จะหน้าตาเป็นเหล็กเลยแต่ตัว Design Tuning เนี่ยฮะเขาเอาก้านเหล็กที่ว่าเนี่ยมาอัปเกรดนะฮะโดยการที่หนึ่งเนี่ย painting เข้าไปฮะก็คือ painting เข้าไปให้มันมีสีสันที่สวยงามเวลาโอ้โหเรียกว่าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยก็จะรู้ได้ว่าโอ้โหเนี่ยมันเป็นก้านที่ Design Tuning นะและเพื่อนๆในก๊วนเนี่ยเขาจะบอกโอ้โหทำไมก้านเหล็กคุณเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าเป็น product ที่เขาทำขึ้นมาแล้วกันก็คือนำก้าน เหล็กเนี่ยมา modify แล้วก็มาคัดเกรดที่สำคัญเลยคือการคัดเกรดนะสำหรับ Design Tuning ก็คือปกติเนี่ยเหล็กเนี่ยเวลาผลิตขึ้นมาเนี่ยครับมันจะมีค่าเขาเรียกว่าค่า tolerance นะฮะในแต่ละอันก็คือตัวเหล็กเนี่ยมันอาจจะมีน้ำหนักที่เรียกว่ากระโดดบ้าง ไม่กระโดดบ้างสำหรับเหล็กที่เป็น mass production นะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง Dynamic Go นะครับผม เอ็น เอส Pro หรือ Shimada นะฮะทางทางนี้เนี่ยก็คือเขาจะผลิตมาเป็น mass นะฮะ Design Tuning เนี่ยมีหน้าที่นะฮะทำ product พวกนี้เนี่ยให้อัปเกรดแล้วเอามาคัดอีกทีนึงให้ได้ product ที่ดีที่สุดออกมาก่อนที่จะทำมา painting ฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยหลังจากเขามา painting แล้วในปี สองพันสิบแปด นะฮะเขาก็ได้ launch product ใหม่ออกมา หนึ่ง ตัวนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเหล็กของ เอ็น เอส Pro นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Modus สาม แต่ Modus สาม ปกติเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าตาธรรมดานะฮะไม่มีเรียกว่า ไม่มีลวดลายอะไร แต่ทาง Design Tuning เนี่ยได้นำ Modus สาม ของทางค่าย เอ็น เอส Pro เนี่ยมา modify แล้วกัน ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆครับ Design Tuning เนี่ยก็คือชื่ออยู่บอกแล้วบอกอยู่แล้วว่า Tuning ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนสำนักแต่งรถอะฮะ ก็คือเหมือนกับถ้าเกิดเป็นค่ายของ Mercedes-Benz เนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็น เอ เอ็ม จี นะครับผม ถ้าเป็น บี เอ็ม เนี่ยก็คือเป็น M Power นะฮะ คืออันนี้มันเรียกว่าเป็นชุดแต่งเพิ่มอัปเกรดขึ้นมาคือเอาแบรนด์หลักๆเนี่ยนะฮะมาอัปเกรด เช่นอันเนี้ยเขาก็เอาตัว เอ็น เอส Pro มาอัปเกรด หรือหลักๆเนี่ยเขาจะเอาตัว Dynamic Go เนี่ยมาอัปเกรด ซึ่งโอ้โหมีหลายรุ่นหลายรุ่นมากมาย ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำเป็นรุ่น Special Edition ของเราก็คือเป็นรุ่น Thailand เลยเนี่ยซึ่งทางเราเนี่ยเป็น Official Dealership ของเขาเนี่ยเราสามารถสั่งนะฮะตัวที่เป็นธงชาติไทยหรือ Limited Edition ของไทยนะฮะซึ่งได้รับ feedback ที่ดีมากจากลูกค้านะโอ้โหเรียกเรียกว่าลูกค้าเนี่ยสั่งจองกันหมดภายในรวดเร็วเลยสำหรับตัวที่มันเป็น Edition ของ Thailand แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงสเปคตัวนี้แล้วกันตัว Modus สามนะฮะตัว Design Tuning สิ่งที่ตัวนี้เนี่ยแตกต่างเนี่ยแล้วเมื่อกี้ผมบอกไว้แล้วว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับนักกอล์ฟ Amateur นะฮะฝีมือดีนะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเป็นเอาง่ายๆแล้วกัน ถ้าเกิดเป็นคนที่เหล็กเจ็ดเนี่ย speed ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบถึงแปดสิบห้า อยู่ใน range เนี่ยสามารถตีตัวนี้ได้นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันน้ำหนักมันแค่ หนึ่งร้อยห้า กรัม เดี๋ยวนี้นะฮะการ fitting หลาย ๆ ทีเนี่ยหรือหลาย ๆ แบบเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยต้องการเรียกว่าอะไรที่น้ำหนักเบาลงนะฮะแต่แข็งสืบเนื่องด้วยเรานะฮะเป็นคนเอเชียนะฮะคนเอเชียเนี่ยเรามีเรียกว่ามวลกล้ามเนื้อ หรือกล้ามเนื้อเนี่ยที่น้อยกว่าทางคนอเมริกานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้เรียกว่าไม้กอล์ฟเนี่ยเราควรจะใช้ไม้กอล์ฟเนี่ยที่นะครับผมน้ำหนักไม่เยอะเท่าอเมริกา ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยอุปกรณ์กอล์ฟส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากประเทศอเมริกาถูกไหมครับ แล้วเมื่อประมาณสักสิบยี่สิบ ปีหลังเนี่ยมันเริ่มจะมี Japan Spec เข้ามา Japan Spec เนี่ยหลักๆของ Japan Spec เลยก็คือลดน้ำหนักนะครับผมลดน้ำหนักเนี่ยจะทำให้การตีเนี่ยง่ายขึ้น จริงๆเนี่ยคนเอเชียเนี่ยอาจจะมี club head speed ที่แรงนะเมื่อเปรียบเทียบกับคนอเมริกา แต่มวลกล้ามเนื้อของเราครับเรายกของได้เบากว่าคนอเมริกา เพราะคนอเมริกาส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเรียกว่า average แล้วกันความสูงเขาเนี่ยน่าจะสูงประมาณสักร้อยแปดสิบน้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัม แต่ถ้าเป็นคนเอเชียเนี่ยเราอาจจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักเราอาจจะประมาณ หกสิบ กิโลกรัม ซึ่งไอ้ยี่สิบ กิโลกรัมที่แตกต่างเนี่ยครับผมเวลาใช้ไม้กอล์ฟเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นตัวเดียวกันหรือสเปคเดียวกับทางคนอเมริกาได้ เพราะว่ามวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยแตกต่างกับเขา ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะเลยฮะกับสำหรับคนเอเชียนะฮะที่เรียกว่ามี club head speed ที่แรงแล้วกัน เพราะตัวนี้เนี่ยมีทั้งที่เป็นสเปคที่เรียกมามีสองสเปคแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นสเปคที่เป็น Flex S กับสเปคที่เป็น Flex X นะฮะซึ่งสอง สองตัวนี้แตกต่างก็คือใครที่ club head speed แรงกว่านั้นเนี่ยแปดสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใช้ X ละ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสำหรับเหล็กเจ็ดเนี่ยก็เป็น speed ระดับโปรในทัวร์แล้วนะครับ average ของโปรใน พี จี เอ ทัวร์เนี่ยเหล็ก เจ็ด เนี่ยจะมี club head speed ประมาณ เก้าสิบ นะฮะซึ่ง Amateur มือดีส่วนใหญ่เนี่ย club head speed ของเหล็ก เจ็ด เนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า นะซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะฮะสำหรับนักกอล์ฟ Amateur ฝีมือดีนะฮะถ้าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะอยากจะลอง feeling ของก้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Dynamic Go นะครับหรือ เอ็น เอส Pro หรือ Shimada ที่เป็น Design Tuning นะฮะสามารถเข้ามาลองได้นะครับที่ Art of Golf Fitting Studio นะครับผมเราเปิดให้บริการนะฮะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับถึงทุ่มครึ่งนะฮะเราเปิดให้บริการทุกวันนะฮะแล้วเรามีเครื่อง Trackman นะครับไว้ analyze นะครับวงสวิงของนักกอล์ฟทุกท่านนะฮะท่านผู้ชมจะรู้นะฮะว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อผิดพลาดอะไรและควรใช้ก้านไหนฮะและที่สำคัญนะฮะนักกอล์ฟทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นระดับฝีมือไหนนะฮะต้องการการ fitting ฮะการ fitting เนี่ยจะทำให้เกมกอล์ฟของท่านสนุกขึ้นนะฮะและวันนี้นะฮะผมและทีมงาน Menstory ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Menstory เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Menstory อย่างแน่นอน